พี่น้องเอ๋ย พระยังว่าคำว่าบุญบุญนี่บ่มีขายตามตลาดมีเงินหลายเป็นหมื่นล้านไปขอซื้อเพิ่นบ่ขาย คำว่าบุญผู้ใดทำผู้นั้นได้มันบ่แม่นมรดกกันทำบุญเห็นสวรรค์ บ่กินทานในหน้าโลกห่วงอาไป ไป ตาย มีบุญหลายที่นี้บนวังบนของกำเอายามชีวิตดับขันที่ไปเห็นพุทธเจ้า อยู่เมืองป่าสง่างาม การสร้างโบสถ์สร้างศาลา มีบุญญาคาลำตามตลาดบ่มีขายแล้วแต่ไปที่ทำเอาบ่แม่นแนวขายกา การทำบุญเพื่อเอาหน้าทางจิตใจบ่ใสพองการทำบุญทำทานบ่แม่นแนวเรียกร้องหลายหรือ น้อยแล้วแต่ใจ พี่น้อยเอ๋ยน้อยหรือหลายก็ได้กันใจพองบริสุทธิ์น้อยก็ย่อมือนำมาแข่งกันบ่มี ได้ พี่น้อยเอ๋ยมีเงินหลายทานหลายผู้บ่มี ทานหน่อยได้คือกันบ่แตกต่างการทำบุญทำทานเพิ่นบ่มีช่องว่างหลายหรือ น้อยก็ยา พี่น้อยเอ๋ยน้อยหรือหลายก็ได้พอใจว่าธุรกิจการทำบุญบ่เป็นเชิงพาณิชย์ที่สูงค่า คือสินค้า ทำด้วยใจศรัทธา อย่าที่มีใจตวงหวังไปยังผลประโยชน์เลยเป็นโยชน์แก่ผู้ให้ เลยบ่ได้ ส่วนผู้สูง การทำบุญทำทาน มีบุญญาการุณเหนือสิ่งนะประการเอาคุณเขาลำทานมาเปรียบคุณ บ่มี ได้